เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้เขา
วนมุกวนเนาะ วนสูง
เดี๋ยวให้ พ่อควานจะให้น้องช้างกินวิตามินซีนะคะ มองไม่เห็นน่ะ น้องเพทายกินไปแล้วอ่ะ ร่วง หายไปไหนแล้วลูก
ไปไหนมันไปวน
อ่ะปาก งาบ <laughs> อร่อยไหมลูกอ่ะเดี๋ยวไหนให้ดูดิ
เอา วนมุกวน วนสูงวน
เอ้า
ยิงจ้าปากเป็นยังเขายังกินเยอะ
อาปาก ทำไมสู้น้องไม่ได้เลย หมูกินวิตามินก่อนลูก
วน มันก็อีหยัง
<laughs>
เร็ว
อาปากอ่ะ
ใช่
ใครยัง
อ่ะ
มุกดาไม่กินยา สู้น้องโอปอเอ้ยสู้น้องมุกไอเพทายไม่ได้เลย ชิม ปกติกินไหม
กิน
ปกติกินง่าย อ่ะลองกินก่อนลูกอมลูกอม
เอา
เอออร่อยอ่ะปากแล้วค่ะอ่ะปากแล้ว
เออเอา
เอออ่ะ เม็ดแรกเข้าไปรู้รสชาติแล้วนะคะเม็ดที่สอง ให้กิน2 เม็ดเหรอ
กินแล้วตรงนี้นะ
ให้กินกี่เม็ดเนี่ย
3 เม็ด
2 เม็ดแม่พอรู้รสชาติแล้วอร่อยเลย
ไม่อยาก
อยากกินอีกเลย นี่นะคะเอาวิตามินซีมาให้น้องช้างกินนะคะ เก็บ ขี่แล้ว เพิ่งกลับมาจาก ขนสับปะรดนะคะ เพิ่งมาถึงนะคะขนสับปะรดรอบที่สองนะคะ เมื่อเช้าก็รอบแรกไปตอนตี 5นะคะ รอบที่สองก็ 10 โมงนะคะ 10 นาฬิกา กินข้าวเช้าเสร็จก็ไปเอารอบที่สองนะคะ ดูน้องมุกดานะคะ มุก นี่คือน้องมุกดานะคะ นี่พังขนุนนะคะพังขนุนแฟมิลี่ โอ้
เอา
ดู
นี่
แม่ดาวนะคะแม่ดาว
เด็ก
แม่ดาวเอาหญ้าไว้บนหัวนะคะ แม่ดาวกับน้องเดือนนะคะ แม่ชื่อดาวลูกชื่อเดือนนะคะเดือนดาว ดาวเดือน <laughs> หญ้าอยู่บนหัว นี่เป็นพังขนุนนะคะ ขนุนแฟมิลี่ เออ ดีนะมาถึงบ้าน เพลาขาด อันนี้พ่อควานก็กำลังเอาหญ้าไปให้น้องมุกดากับน้องเพไทย เดือน เดินมาก็จะชนคนเนาะเดือนเนาะเดือน โอ้โอ้ นี่นะคะ พ่อนกกำลังเอาหญ้าให้ลูกๆนะคะ ลูกมุกดากับลูกเพทายนะคะ เดือนเอ้ย มันเป็นจังไดคือกวนคนดีแทะเดือน
ดีลงดี ดีลงเฮ้ย
จ้าสวยกัน
เฮ้ยเฮ้ย
จ้าสวยกัน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะดีก่อนดีก่อน
ดีก่อนดีก่อน
บ่เฮ็ด
ดี ดี ดีดีก่อน ดี ดีดีดี
<laughs> ไม่ใช่ควานเอ้ยเฮ็ดหยังนั่น
เดี๋ยว
<laughs> เดือนงง <laughs> เดือนงง เฮ็ดเป็นท่าเดียว เดือนงง อีหยังวะ ไม่ใช่ควานเขานะคะ ถ้าเป็นควานเขาสั่งก็จะทำนะคะ แต่พ่อนกไม่ได้เป็นควานประจำตัวเขานะคะ เขาก็ไม่ทำตามคำสั่งนะคะ ส่วนมากช้าง ตัวเล็กนะคะ น้องตัวเล็กๆเขา จะฟังควานประจำตัวเขามากกว่านะคะ เพราะว่าก็เหมือนเด็กที่ ติด ผู้ใหญ่ติดแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช้างเด็กเขายังอาศัยคนอยู่นะคะ ช้างเด็กจะติดควานมาก นี่คือน้องเพทายกินอร่อยจังเลย อร่อยไหมล่ะลูกเพทายเอ้ย เพทายอร่อยไหม โอ้ย เจสอน ช้างที่อยู่ข้างหลังแม่ควานก็เกสรนะคะ หางก็ จะฟาดขาก็จะเตะแม่ควาน เนี่ยนะคะ น้องกินหญ้านะคะ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย
ได้หรอ ตายหาเลยแล้ว ตายเลย นะ อะไร สามารถได้เลย ได้เลย